สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็มาอยู่กับแปลงนานะครับ วันนี้ทำนาด้วยนะครับ รอบนี้ นาตรงนี้ก็แถวนี้แหละนะครับ แถวไร่ข้าวโพดนี่แหละครับ เหตุผลที่ทำนาก็เพราะว่า น้ำมันไปไหนไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำเอาไว้กินน่ะนะครับทำข้าวเอาไว้กินนะครับ นาตรงนี้ก็มีเนื้อที่ประมาณสามงานสองงานครึ่งนะครับ ไม่ถึงสามงานหรอกประมาณนั้นนะครับ หลังจากที่ไถทิ้งไว้นะครับ ให้หญ้าตายให้หญ้าเน่า ทีนี้ผมก็ปั่นนะปั่นหนึ่งรอบ เดี๋ยวจะปั่นอีกรอบนึงนะครับ ก็คือเอาขุบขุบโรตารี่ลงนะ ตอนนี้ก็คือหว่านปุ๋ยก่อนนะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะหว่านปุ๋ยหนึ่งรอบนะครับ ปุ๋ยรองพื้น ก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ถ้าเป็นชาวนาปกติอะถ้าเขาทำกันก็คือปั่นใช่ไหมครับ ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ ปั่นเสร็จย่ำเสร็จลูบชักล่องแล้วก็หว่านนะครับ ก่อนหว่านก็ต้องแช่ข้าวแล้วก็หว่านแล้วก็ปล่อยน้ำนะครับ ให้ข้าวจมไปในเลนก็แค่นั้นครับ แต่แต่เราทำแบบวิธี ไม่รู้ไม่รู้ใครทำยังไงก็ ผมปั่นนะครับหนึ่งรอบเสร็จปุ๊บแล้วก็ปั่นอีกรอบนึงเอาขุบลงนะครับ ให้ดินมันจม เสร็จปุ๊บเนี่ย ผมไม่ได้แช่ข้าวนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูเขาพ่นนะครับ อันนี้พ่นหว่านปุ๋ยรองพื้นนะครับ ครึ่งนึงก็ได้ครึ่งนึงครึ่งนึงอ่ะนะครับ เครื่องที่ใช้หว่านก็เครื่องปกตินี่แหละนะครับ ปั่นหนึ่งรอบแล้วผมก็หว่านปุ๋ยนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีมันละลายเร็วครับ มันละลายเร็ว มันก็จะละลายไปกับน้ำนี่แหละนะครับ เวลาเราปล่อยน้ำมันก็ละลายอ่ามันก็ไหลไปกับน้ำแค่นั้นเอง แต่ถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เราต้องการให้มันละลายอ่าเราต้องการให้เขาเนี่ยละลายช้า เพราะว่า เดี๋ยวเวลาเราปล่อยน้ำนะครับ มันจะไม่ไหลไปกับน้ำถ้าเป็นเคมีนี่ระเหยแน่นอนนะครับ ผสมไปกับน้ำแล้วก็ไหลออก มันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับ อันนี้ก็หว่านไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวปั่นอีกรอบนึงปั่นให้ปุ๋ยเนี่ยมันลงไป เสร็จปุ๊บหว่านข้าวครับ ข้าวก็เป็นกระสอบนะครับ เป็นกระสอบ ก็ซื้อมากระสอบละห้าร้อยหกสิบนะครับ พันกขสี่สามนะครับ กระสอบหนึ่งก็อยู่ประมาณสองถังครึ่งยี่สิบห้ากิโลอ่ะนะครับ หว่านได้ประมาณสักไร่หนึ่งอ่ะเราก็หว่านไปประมาณนั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราก็เก็บเอาไว้ได้อะไรได้นะ มีอะไรอีกนะครับ อ่ะพูดถึงเรื่องของปุ๋ย นะครับ ชาวนาปกติเขาก็จะพอหว่านเสร็จนะครับสิบห้าวันเขาจะฉีดยาคุมใช่ไหม เหมือนกันก็ฉีดเหมือนกันยาคุมนะครับแล้วก็ใส่น้ำ นู่นแหละครับกว่าชาวนาจะได้ใส่ปุ๋ยก็คือหนึ่งเดือนนะ หนึ่งเดือนก็ กว่าจะได้กินปุ๋ยนะครับ ตั้งแต่ศูนย์วันยันสามสิบวันน่ะ ข้าวได้กินอะไรบ้างอะครับ นอกจากน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้สารอาหารเลยมันก็จะไม่แตกกอมันก็จะดือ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 อยู่นั่นแหละนะครับไม่โตไม่แตกกอไม่อวบไม่อ้วน เหมือนกันครับมันก็เหมือนข้าวโพดนี่แหละนะ เหมือนกันครับ ถ้า ไม่มีอะไรให้เขากินตั้งแต่แรกอะ กอมันจะแตกกอมันจะแตกไหมอะ กอมันจะใหญ่ไหมอย่างนั้นนะครับ มันจะแตกไหมมันจะกอมันจะใหญ่ไหมอะไรยังไงใช่ไหมครับ มันจะมีอะไรกินไหมอ่ะมันจะดีไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องหว่านรองพื้นนะครับ หว่านรองพื้นบำรุงดินนะครับปรับสภาพน้ำปุ๋ยอินทรีย์เราก็มีจุลินทรีย์ใช่ไหมครับ มันก็จะไปปรับสภาพน้ำแล้วก็ย่อยสลายพวกที่ขี้หญ้าขี้อะไรทั้งหลายในข้างล่างนะครับ ทำไมบอกว่าเออ ข้าวเนี่ยทำข้าวแล้วอีดีดเยอะอีดีดเยอะ เยอะครับอีดีดก็หมายความว่าข้าวที่เราไม่ต้องการข้าว ที่เหลือจากรอบที่แล้วมันขึ้นใช่ไหมครับ ข้าวที่เราไม่ต้องการแล้วมันโตเร็วกว่าข้าวที่เราจะใส่ใช่ไหม ง่ายๆครับทำยังไงก็ได้ให้เขาเน่าทำยังไงให้เขา ไม่ขึ้นใช่ไหมครับ คุณก็ใส่อินทรีย์ไปสิคุณก็ใส่จุลินทรีย์ไปย่อยสลายสิครับ โอกาสที่ข้าวเน่าก็จะมีนะครับ เวลาข้าวเราโตอะไรโตเสร็จแล้วเนี่ยจุลินทรีย์ก็จะไปย่อยสลายสิ่งที่อยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวก็ปั่นนะ ปั่นปั่นปั่นเสร็จก็ หว่านนะครับหว่านแล้วก็แช่ไว้วันหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ แช่ไว้หนึ่งวันเสร็จก็ ปล่อยน้ำออกนะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำออก เดี๋ยวเราก็ทำร่องน้ำเอารถไถเดินเดินทำร่องน้ำไป แค่นั้นเองครับ แล้วเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับว่าข้าวจะงอกสวยไหมหรือยังไงนะครับขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ